สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันนี่แล้วครับ ไปตัวอมใบคือเก่าแล้วครับ อยู่กับพานหมูครับผม
ดีครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ว่าจะมาเฮ็ดคลิป ต้มปลาไหลครับ ต้มปลาไหลต้มเป็ดแม่นบ่
ต้มเปรตปลาไหล
ต้มเป็นโตเลย นี่ครับเตรียมว่า กำอยู่ในแมนเบิดครับนี่ ได้ปลาไหลไปพอดีไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยได้ปลาไหลตัวบ่ใครใหญ่ครับ นี่ครับตัวปลาไหลบ่ใครใหญ่
ตัวปลาไหล
<laughs> ได้อม
นี่ครับตัวหนึ่งนี่ครับตัวหนึ่ง
เบิ่งพี่น้อง
ได้พี่น้อง เอ้ยตัวปลาไหลมันตะย่านแท้
คักคือเนี่ยครับ มาติดตามมึงครับ
เอา
จะมากินด้วยกัน เดี๋ยวสิเอาใส่หม้อแล้วครับ เอาครับพี่น้อง ใส่เครื่องลงไป
เคียงเทเคียง
เอาให้มันเดี๋ยวอมเด้อ วานบ่อยู่เดี๋ยว
เครื่องต้มครับ
นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
บึ๊บ นี่ ตัดข้าวพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บอีเดีย หอมผักซี่กินช่วยไว้ ไว้จะใส่ที่หลัง
ใส่เกลือไป
ยัง ครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวปลาไหลลงแล้วครับนี่ โตหน่อยๆนะปลาไหลมันบ่ใครใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง นี่ครับน้ำเดือดแล้ว ตัวบ่ใครใหญ่พี่น้อง
โอ้ ต้มเป็ดต้มเป็ด
ต้มเปรต ได้อม
แหม เต็มหม้อพอดี
สามตัวกินสามคนเรียบร้อยแล้วล่ะ ครับพี่น้อง ใส่ผักอีตูตัดข้าว
โอ้ใกล้ได้อมแล้วครับ ต้มปลาไหลพี่น้องเอ้ย
หอมผักที่กินดูเข้าไป
มา
นี่
โอ้ตาแซ่บแล้ว เพียพี่น้องเห็นบ่ เฮ้ย คัก
อม
ผักเปื่อยจังหน่อยครับผมเพราะอีตูเปื่อยจังหน่อยก่อน
ชิมเบิ่ง เดี๋ยวอมบ่
โอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อน เอาเกียร์ใส่อีก เดี๋ยวอมแล้ว
ดึก
มันสิหัก
ปงแล้วพี่น้อง มา นี่ครับโอ้โห
โอ้ยเปื่อยมาแล้ว
ปลาไหลตัวบักใหญ่พี่น้อง
โอ้น้ำไหลครับ
นี่แหละสดโกโก้ สูบนาแปด้
โอ ย อ๋อ
โอ้ครับ
ไอ้ห่วยห่วย ตัวอะไรพี่น้องเอ้ย
ไปเฮาเคลียร์พื้นที่
ไป มาครับพี่น้อง ต้มสุกแล้วครับนี่ มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครับเบิ้ง
มันตัวปลาไหลพุ่นอ่ะ เอาเครื่องเอาเครื่อง
เครื่องเราบอสเบิ้งนะ
โอ้ จังครับ ดึก
เอาเด้อครับบัดนี้กินแล้วเด้อบัดนี้
ขาดให้มัน ปาดตัวปลาไหล ดูแข็งเขาเลย
แซ่บแซ่บ
เป็นไง
แซ่บคือเก่า
ปาด ปลาไหลเด้อครับนี่เอียนเด้อนี่ บ่เป็นงูเด้อครับนี่ ได้อม อัศจรรย์ อัศจรรย์ใจกุ้ง เป็นไง
ดึกปะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ได้อมบ่
ได้อมได้อม
มามามาพี่น้อง ตัวใหญ่ดูแข็งแล้วครับ อัศจรรย์ จังครับพี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อครับผมอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
มาเด้อครับมาเด้อ ไปไม่ได้กินเขาอ่ะ
เขาจะเฝ้ากินห้อง
อืม
กินแต่ตอนมันซะก่อน มัมเลยพี่น้อง คำตาเหลียกเลยพี่น้องเออ แบบมา
เกี่ยวกับเผ็ดบ่เนี่ย น้ำก็ฮ้อน
บรรยากาศก็ได้
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวผม
เผ็ด
มาเด้อทีมงานเลย นั่น <laughs> พอดีมา ลุยเลยพี่น้องใส่มือดีกว่าซ่อน
ดึกไม่ตัวดึกไม่ตัว
ดึก ดีกว่าซ่อนหลาย แน่นอน ปาดใส่ไหม ตับก็มี เด้อสอมรถเกี่ยวนะ พันเตาเอ้ย พันลุงพันใดแน่อยู่หั่น ต้มปลาไหลเด้อ เดี๋ยวผม เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันครับบัด ฝากกดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับปักตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยครับเด้อช่องวิถีบ้านดอนครับ น้ำทิมกับพญตัวอมไว้นี่แหละครับ มือนี้สองคนกับพานหมูครับ ต้มเปรตปลาไหล คลิปหน้าจะพอไหมครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้อม